บุ้งเหรอคะแล้วเดี๋ยวไก่มันจะขันอีกหรือเปล่าตอนนี้ยังเช้าเอ้ย ไก่ขันอีกแล้ว CELINE เอ้ยอย่าเอานิ้วไปจิ้มมันนะ
คนตลาดไม่ออก เฮ้ย
เจล่าแล้วไก่มันจะแสบตาไหมมันตากแดดนะลูก
ไม่แชร์หรอกเดี๋ยวตาเดี๋ยวเขาจะเอาหวานนั้นน่ะมาปิดไว้
อ๋อเดี๋ยวตาเล็กเขาเอามาปิดกันแดดไว้ใช่ไหมกันแดดกันฝนใช่ไหมคะ
ถ้าติดหุ่นตู คุณตาเลยคะต้องเอามาปิดไว้ไม่ให้แต่มันโวย
อ๋อเก่งมากเลย
ตัวนั้นถามตัวนี้ แม่ว่าจ๋าถามตัวนี้มันชู้ตันมันชู้ตัน
เอามันเป็นไก่ชนใช่ไหมคะ
ใช่
ไก่มีกี่ตัว
1 2
ไปบอกตามีกี่ตัว
ทำนิ้วมีกี่นิ้วเออ
เอ้ยเก่งมากเลยเมื่อวานเขาก็นับถังน้ำถูกสอนเขาแล้วนับยังไง มาตากแดดกับพ่อเร็ว
พี่จะว่าข้าวมันไก่มันบูดแล้ว
เดี๋ยววันนี้ถ้าไปที่วัดอะตอนไปทำบุญอะแล้วถ้ามีข้าวมันไก่อีกอะเดี๋ยวเราก็ไปเอาข้าวมันไก่มาใช่ไหมไปขอเขากินข้าวมันไก่ใช่ไหม โอเคเดินออกมาค่ะเด็กๆมา
ขอเขาขนมชั้นก็ได้
ถ้ามีขนมชั้นก็ขอกินขนมชั้นค่ะที่วัดอะ
เรื่องแข็งมากที่โรงเรียน
เซล่าวันนี้นกไม่ตากแดดเหรอ
แล้ว
ถามตาซิไม่เอานกมาตากแดดเหรอ
ตาทำไมไม่เอานกมาตากแดดอ่ะ ตาทำไมไม่เอานกมาตากแดด
เขา
นกเขา
น้ำลายใส่นก
CELINE เดินวนไปวนมา จ๊ะเอ๋
มาบนไปเวียน บนไว
<laughs> เฮ้ย
บน
เฮ้ย เฮ้ย
ไวบนมาบนไป
เอ้ยไม่ใช่หมุนตัวอย่างนั้น
อย่าลงอย่าหมุนไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาหมุนกลับเลยหมุนกลับหมุนกลับอีกด้านหนึ่งหมุนกลับอีกด้านหนึ่ง
อย่าหมุน
หมุนกลับอีกด้านหนึ่ง
หมุนแล้วมันเมา
เออ
มึนหัวไหม
หมุนถ้ามึนหัวให้หมุนกลับ ไก่ขันไม่หยุดเลยอะค่ะลูก
หมา
แต่เด็กอ่ะเขาจะไม่มึนหัวผู้ใหญ่ ที่ฟังหมอกลาง
โอ้ยไก่ขันไม่หยุดเลย
ใช่
CELINE รักตาหน่อยไปกอดตาหน่อยแล้ว CELINE รักตาหน่อย อ้าย
ไก่แจ้
เออ
รักตาหน่อย
<laughs> หอม
ทำไม
รักตาหน่อยจุ๊บตาหน่อยโอ้ยหอมแก้มตาซ้ายขวาหน่อย ซ้ายขวาด้วย
ซ้ายขวา
เฮ้ยซีรีนเนี่ยเขาอะแสบจริงๆนะเขาขี้อ้อนจริงๆนะซีรีน
ไก่อะชอบกินผักบุ้งนะไก่ชอบกินผักบุ้ง
ไก่มันเรียกไหนเรียกน้องใหญ่
ไม่ใช่เตานะมันเตากินหมักบุ้ง
โอ้โอ้ โอ้มานี่เอมานี่เอไปดู ไป ไก่เรียกฮะ
ไก่มันกินผักบุ้ง
น่ะเออ
โอ้ยไก่มันขันน่ะไก่มันขันอีกแล้วมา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 
มานี่เอ กินเวลาทำดีๆจะตกมา เดี๋ยวโดนเก็บอีกนะ เก็บมึงนี่เก็บมึงนี่ขึ้นมา
ซีรินอย่ากางนิ้วไปจิ้มใส่มันนะ โอเคแค่นั้นพออย่าไปใกล้กันมาก เดี๋ยวมันจิกเอาเดี๋ยวมันยืดปากออกมานอกกรงจิกเลยนะ
ไปดูไก่หนูไปยืนแอบน้องหนูไป ทำสวยๆออกโทรทัศน์
ไก่ชนของเอ้ยอาหารไก่อาหารไก่ค่ะลูก ตาเขาขอต้องให้อาหารให้น้ำให้อาหารไก่ อาหารเป็นอะไรอาหารเป็นอะไรคะลูกเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปวด
ข้าวเหรอใช่ไหม
ข้าว
ให้ไก่กินข้าว
ต่อไปอันนี้ก็
เซร่าอย่าไปไก่มันยืดปากออกมานอกรั้วได้นะ
อันนี้ข้าวอันนี้ข้าวอันนี้ข้าว
มันนอกซุ้มอ่ะ
นี่จ้ะ
ไก่อยู่ในซุ้มเหรอ
อันนี้น้ำ
มีน้ำกับข้าวสองอันใช่ไหม โอ้ยมันขันพร้อมกันสามตัวเลย
อันนี้ก็น้ำอย่าไปจิกมัน เดี๋ยวอาจารย์เขาจับ มันจิกนะมันจิกนะมันจิกนะ
เออมันจิกเจ็บมากๆเลยนะเลือดออกเลยนะ มันเป็นไก่ชนนะหนู
มันมีปาก
เออมันมีปากปากมันจิ้มออกมาได้นะปากมันแหลมมาเห็นไหม เออนั่นนั่นนั่นมันเป็นไก่ชนนะ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วถอยถอยถอย ไปดูไก่หน้าบ้านไหมไปดูหน้าบ้านบ้างไหม
ว่าไก่แจ้มันออก
เออไก่แจ้มันออกไข่หรือเปล่าไปดูไหม
ไปดู
ชวนตาไปดูป่ะชวนตาไปดูไหม
ตาเล็กไปดูไข่แจ้ไหม มีไหมจริงไหม
เออเก่งมากเลยซีดินพูดตามพี่เหรอ
เจ้าตัวใหญ่ห้ามเดินนะ
เพราะว่าอะไรมันเปียกใช่ไหมครับพื้นเปียกก็อย่าไปเหยียบน้ำมันนะซีลินอย่าไปเหยียบน้ำนะ
ใช่ สวัสดี
หลบซีลิน โอ้โห
แล้ว
เฮ้ย ดูรถด้วยดูรถมีรถหรือเปล่า เดินเข้าไปเดินเข้าไป ไปดูซิมีไข่ไก่แจ้หรือเปล่าเดินไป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  ใครมาตาอีทเหรอ ตาอีทเขาขี่มอเตอร์ไซค์อีกแล้ว
นี่อีก อีก ว่าเขาทำมันใหม่
ไปดูซิไปดูซิหาไข่ไก่แจ้สิมีไหม แต่อย่าไปอยู่ใกล้มากนะแค่ดูดูพอนะเพราะเดี๋ยวมันอาจจะมีแมลงที่มันมีพิษกัดเราได้นะ เดินไปเดินไปสิเดินไปสิ
มาดี มาดีมาหา
บ้านตาจิ๋วว่าบ้านตาจิ๋วว่าตาจิ๋วเขามีไก่แจ้ หรือไปดูที่หน้าบ้านตะหว่างดีกว่าที่เมื่อวานนะที่ไก่มันออกไข่ไปดูไหม
ไป
ว่าไข่ใบนั้นยังอยู่หรือเปล่าอ้อมไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลยไป อย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็วนักไปน้องตามไปซีรินตามไป วิ่งไปบนเส้นวิ่งไปบนเส้น โอเค ต่อแถว โอ้ ตึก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  เมื่อวานไข่มันอยู่ตรงไหนจะจำได้หรือเปล่า
ได้
ไปดูไปดูไปดูสิ เฮ้ยซีดีไปจับอะไรเนี่ยเถาวัลย์เหรอ ออกไปจับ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 พอพออย่าจับเดี๋ยวน้ำมันตกใส่ไปโอ้ย ปัดปัดปัดค่ะปัดปัดโอเคเก่งมากไป
น้ำไปแล้วว่า
ฮะ
ต้นไม้อ่ะ
นุ้ยน้ำมีไข่อยู่เลย
ไหน
ไข่อะไปดูสิ มามามา เห็นไหมไข่ยังอยู่อยู่เลย
ฮะมันออกมาตรงนี้เหรอ
โอ้ยมันออกไข่สองลูกเลยเสื้อจะกินมันหรือเปล่า
ไม่อยากไปหยิบของน้ำนะ
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ใช่อย่าไปจิบนะเดี๋ยวไต่แจ้ แม่ตอนน้ำมันเฝ้าไข่อยู่
อ๋อแม่มันเฝ้าไข่อยู่เหรอโอ้ยเก่งมากๆเลยเนี่ยไข่มีสองลูกลูกนั้นลูกใหญ่ด้วยอ่ะ
ลูกตังลูกใหญ่
หนูไม่กินมันใช่ไหม
ใช่
ชิลินเห็นไข่หรือเปล่า
พ่อมีลูกเล็กด้วย
เฮ้ยมีลูกไหลอันลูกเล็กอันหนึ่ง เฮ้ยไข่ยังอยู่เมื่อวานมันฟักออกมาใช่ไหม สองตัวเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาฟักอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันใหม่ว่า
ขาไม่ได้ติดต้นหนูเลย
มันฟักหรือยัง
ใช่ เดี๋ยว
พรุ่งนี้มาดูกันใหม่นะคะ โอเค bye bye สวัสดีค่ะ